สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มานั่งคุยกันในร่มนะคะ เพราะว่าบ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะคะโบ๊ทเพิ่งลองเสื้อผ้าซื้อจากชีอินมาเหนื่อยเลย ใส่ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เอาไปขายต่อใน eBay นะคะ ส่งคืนไม่คุ้มเพราะโบ๊ทต้องจ่ายค่าส่งเอง ซื้อมาไม่ได้แพงมากนะ ทุกคนที่อยู่ในอเมริกานะคะ ไปเช็คที่ร้าน eBay ของโบ๊ทได้เลย ส่วนคุณคุณที่อยู่ประเทศไทยนะคะ แล้วคุณอยากจะอุดหนุนร้านโบ๊ทนะคะ คุณต้องเสียค่าส่งสองพาวนะคะ ประมาณกิโลครึ่งได้มั้ง ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ถ้าซื้อหลายๆตัวก็น่าจะคุ้มอย่างโบ๊ทส่งของไปให้น้องสาวที่ไทยอ่ะ ก็ได้หลายตัวนะเสื้อผ้าน่ะ แต่ถ้าคุณสนใจอยากจะซื้อเอง คุณก็ไปดูชีอินประเทศไทยมี แต่โบ๊ทไม่รู้นะว่ามันจะมีแบบเหมือนกันหรือเปล่านะ คุณก็ไปดูเอาตามที่คุณถูกใจเลยแล้วกันนะ เรื่องของหาคู่ต่างชาติสายฝอของเรานะคะ ใครที่ใช้เว็บออนไลน์นะคะ แล้วคุณก็คุยติดต่อกับผู้ชายนะ มีทั้งคนที่คุยกับคนที่เลือกแล้ว และคนที่คุยสเปะสปะนะคะ ก็อยู่ที่คุณแหละ ถ้าคุณคุยกับคนที่เลือกแล้ว คุณก็รู้จุดหมายปลายทางของคุณ คุณก็คุยไปเรื่อยๆทำความรู้จักเขาไปนะคะ ถ้าคุณคุยกับคนที่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุยไปเพื่ออะไร แต่เก็บเอาไว้เพื่อฝึกภาษาอังกฤษ เพราะอยากให้คุณคิดนิดนึง ถ้าคุณพิจารณาคนนั้นว่าคุณไม่ได้ชอบเขาหรือเขาไม่ได้อยู่ในข้อกำหนดในสเปคของเรา แต่คุณอยากจะคุยกับเขาเพื่อจะเก็บไว้ฝึกภาษาอังกฤษ ก็คุยไป ถ้าคุณคิดว่าไม่ได้เสียเวลาของคุณนะ ถ้าคุณคิดว่าก็ฉันก็หาแฟนไง แล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัว เวลาคุณคุยเนี่ย คุณก็ต้องแยกนะ ระหว่างคนที่คุณเลือกแล้ว กับคนที่คุณเก็บไว้ คนที่คุณเก็บไว้เนี่ย ถ้าคุณคุยกับเขา แล้วคุณก็บอกเขาว่าเออ ฉันคุยกับเธอเนี่ย เป็นเพื่อนเฉยๆนะ คุณก็จะมีเขาไว้ฝึกภาษาอังกฤษได้ เพราะเขาก็จะคุยกับคุณเป็นลักษณะฝึกภาษาอังกฤษนั่นแหละ แต่ถ้าคุณไม่ได้บอกไว้ว่าคุณคุยกับเขาเพื่อจะเป็นเพื่อนกันเนี่ย เวลาเขาคุยกับคุณ ถ้าคุณไปนานๆน่ะ ก็อาจจะมีการลามปามเกิดขึ้นได้ คุณก็อาจจะไม่ชอบใจอย่างเงี้ยนะ อยากให้ทุกคนน่ะ คุยกับใครก็ตามให้ชัดเจน ไม่ใช่เพื่ออะไร เพื่อตัวเองจะได้ไม่เสียเวลาเปล่า เวลาของเรามีค่านะคะ <laughs> คุณหาผู้ชาย คุณก็ต้องรู้ตัวเองให้ชัดเจนนะ ต้องให้ชัดเจนว่าคุณเลือกแล้ว เลือกแล้วคือเลือกประเทศที่คุณอยากจะติดต่อกับเขา เลือกผู้ชายแบบนี้แหละที่คุณอยากจะติดต่อกับเขา คุณอย่าเสียเวลานะคะ แล้วเวลาเราคุยกับเขาแล้วเนี่ย คุยอย่านาน วิดีโอคอลกันให้ได้ คุณจะได้เห็นไงว่าเป็นตัวตนจริงๆหรือเปล่านะคะ คนที่อายุน้อยๆอ่ะตัวเลือกเยอะผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะ <laughs> คุณก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้ โดยเฉพาะคุณที่ภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยแข็งแรง คุณก็ต้องค่อยๆพัฒนาตัวเองไปนะ คนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยแหละโปเป็นห่วง เพราะว่าเราก็จะเสียเวลาคุยเลื่อนลอยไปเรื่อยนะ แล้วเราก็จะไม่เจอคนที่น่าจะใช่ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ใช้เวลาต่างกัน เพราะเดี๋ยวนี้คู่แข่งเยอะ <laughs> คู่แข่งการตลาด ผู้หญิงไทยที่ต้องการต่างชาติมาเป็นสามีเนี่ยมีเยอะมากๆ แล้วก็ใช้เว็บเดทกันเยอะหลายเว็บเลยนะคะ คุณก็ไปหาเว็บเล่นหลายๆเว็บแตกต่างทั้งเว็บเดททั้งไทยทั้งเทศ แล้วก็เป็นเว็บแชทฝึกภาษาอังกฤษ หรือเป็นเว็บแชททั่วๆไป มีเยอะแยะอย่างที่โบ๊ทใช้ตอนนี้ก็เป็นแชทบลิงนะคะ พูดบ่อยๆ เพราะว่าเพิ่งจะใช้จะหาเว็บอื่นๆมาบอกให้อีกนะ ให้คุณตั้งเป้าหมายตัวเองให้แน่ชัดนะ เลือกเฉพาะคนที่คุณจะคุยคิดว่ามีความเป็นไปได้ อย่าเสียเวลา แต่ถ้าคุณจะเก็บเอาไว้ คุณต้องชัดเจนว่าอ่ะผู้ชายคนนี้ฉันไม่ได้จะคุยเพื่อจะเป็นสามีในอนาคตของฉันนะ แต่ฉันคุยเก็บไว้เพื่อฝึกภาษาอังกฤษ แล้วคุณก็ต้องชัดเจนกับคนที่คุยด้วย เราจะได้ป้องกันการเกิดความละลาบละล้วง เอ๊ะเขาเรียกอะไรไม่รู้ที่แบบคุยไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วเราก็จะรู้สึกยังไงก็เป็นไปไม่ได้ แล้วมาคุยกับฉันแบบนี้ ฉันก็ไม่ชอบ จะได้ไม่เกิดขึ้นไงนะ ขอให้ทุกคนเจอนะคะ เร็วๆวัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนในแต่ละคนนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาปรึกษาพูดคุยกับโบนะคะ เข้ามาที่กลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ ใครที่ปรึกษาส่วนตัวเสียตังค์เข้าไปสมัครเป็นสมาชิกก็ได้ พอคุณสมัครเป็นสมาชิกในช่องเนี้ยแล้วนะคะ คุณก็เข้ามาแล้วคุณบอกว่าเออสมัครเป็นสมาชิกแล้ว ขอคุยส่วนตัว ยินดีจ้ะ ยินดีไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ